สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้อง สุขุสุคนนะครับ ที่กำลังติดตามรับชม หนองจาน Studio นะครับ มื้อนี้มากับบรรยากาศของ ช่วง แลงๆนะครับ ประมาณจะห้าโมงแลงนะครับ แต่ว่าก็ยังมีแดดอยู่ อยู่กับบรรยากาศของ อ่า ใกล้จะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วพี่น้อง บ่แม่นบรรยากาศ เขียวชอุ่ม คือแต่เก่าเนาะ ตอนนี้เข้าสู่หน้าแล้งครับพี่น้อง เข้าสู่หน้าร้อน ใบไม้ ใบหญ้าก็เริ่มเหี่ยวเริ่มหล่น นะครับ สังเกตจากต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อากาศเริ่มแห้งแล้วครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมา หาใส่เบ็ดเบิ่งครับ ว่างเว้น ไปโดนเติบครับพี่น้อง บ่มีเวลาเนาะครับเนาะ ย้านพี่ย้านน้องลืมกันเนาะก็เลย มาหาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็ได้ เขียดทรายครับ ไปหาขวดเขียดทรายอยู่ริมห้วยได้มาจำนวนหนึ่งกับเบ็ดประมาณยี่สิบหลังนี่ครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปใส่เบิ่งครับ นี่ครับไม้หมองหนองจานนี่นะครับ น้ำก็ลดลงพอสมควร กับฝั่งหนองทางพุ่นนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันก่อนครับผม ตามไปเลยครับ มีปลาบัวด้วยพี่น้องเนาะก็เฮ็ด ให้มันสะอาดนิดนึงนะครับ ปลาบัว เงาบัวมันหลายครับนี่ นี่ครับพี่น้องเขียดทรายครับ ช่วงนี้เหยื่อมันหายากจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็เป็น เหยื่อพวกไอ้แมงจีซ้อนเนาะครับ แต่ว่า ผมหาบ่ได้แมงจีซ้อนก็เลยต้อง เอาสะดวกนะครับ เอา เอาเป็นเขียดแทนนะครับ เขียด ทรายอยู่หิมห้วยนี่ละ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ปกติก็เห็น อ่ายูทูบยูทูบเบอร์เพิ่นช่องต่างๆก็ใส่เป็นพวก แมงจีซ้อนเนาะยามนี้เนาะครับ แต่ว่า เอามาลองเบิ่งมาเอานี่ครับนี่เขียดทราย นะครับ ขวดมาใหม่ๆครับทรายยังติดตัวเขียดอยู่ครับนี่ ก็เจียวข้างคือเก่านะครับ เจียวข้าง เกี่ยวข้างครับ ล่องเสียบ เหนือน้ำจะน้อยนะครับ พี่น้อง ครับ เอา หลังต่อไปครับ นี่ครับพี่น้อง หนองสระเก่าเนาะหนองสระธรรมชาติ ที่น้ำท่วม อันที่เห็นนี่บ่แม่นพื้นดินเด้พี่น้อง อันหญ้าในสระนี่นี่ครับนี่ เบิ่งความหนาครับโอ้จักสิใส่ได้บ่ได้ครับพี่น้องครับ นี่หญ้าขึ้นเต็มเลยจอกหนาตึ๊บเลยครับพี่น้อง เฮ้ยปัญหาใหญ่ละพี่น้องเอ้ย นี่ครับนี่ เอาเดี๋ยวผมสิลองหาเบิ่งครับ หาไม้ใส่ให้เบิ่งก่อน แต่ฟังพุ่นไปบ่ได้ติครับพี่น้องพุ่นฟังพุ่น ย่างอ้อมไปจั่งใดน้อ พี่น้องครับโอเคเนาะผมใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ ได้ไม้ แถวตะลิ่งนี่แหละครับนี่ ก็พอมีใส่อยู่ หม้องที่บ่มีแหน บ่มีอันหญ้าเนาะก็พอได้ใส่อยู่ครับเดี๋ยว มาตามลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับสวัสดี ช่วงบรรยากาศตอนยามมื้อเช้าครับหกโมงเช้าครับพี่น้องอากาศ ทุ่งนาบ้านเฮากำลังดีเลยครับพี่น้อง เหลียวไปทางพูนพุ่นเป็น ต้นดอกจานเนาะพี่น้องเนาะแดงยังครึ่งอยู่ครับ ดอกจานเต็มต้นครับผมหาพาพี่น้องมายามเบ็ดครับ เช้านี้ ไปลุ้นกันเนาะเมื่อคืนบ่ได้มายามนะครับ เมื่อคืน บ่ได้มานะครับก็เลยใส่ทิมไว้ นี่หลังแรกครับนี่ โอ้ยเขียดขึ้น อยู่เทิงแถเนาะนี่ เลยใส่ทิมไว้ครับ เอาไปจมน้ำมันก็น่าเขียด หลังต่อไปครับ โอ้ยหลังนี่ก็เขียดขึ้นอยู่ท้องฟ้าพุ่นเนาะ พี่น้อง เบ็ดมันอันนั้นขึ้นเนาะครับเนาะ เอา จมๆจักหน่อย ใส่ถิ่มมาอีกครับ หลังนี่ก็ โอ้ยอยู่เทิงนี่ครับพี่น้องนี่ หลังนั่นครับหลังนั้นมีดึงครับพี่น้อง นั่นกัน อยู่บ่เนาะ นี่ เบ็ดโกงเลยครับนี่ครับนี่ นี่ครับ อุ้ย อยู่ครับพี่น้องอยู่อยู่อยู่ นี่อุ้ย โอ้ยหลุดหลุด เดี๋ยวหลังหลังนี่ครับพี่น้องโอ้ย สงสัยกินแต่เมื่อคืนนี่ได้นี่ นี่ หล่อนเลยครับนี่ อีกหลังหนึ่งนั่งพี่ครับ อีกหลังหนึ่งนั่งพี่ โอ้เขียด นี่ครับพี่น้องเดี๋ยว อาทิตย์หน้าผมจังสิเอา เอาขาดมากวดออกเนาะเฮ็ดเป็นหมายไว้ ปลาบ่หน่อยนะครับพี่น้องอยู่นี่ โอ้ยเบื้องหลังนี่พี่น้อง อยู่ให้บ่เนาะครับนี่ พูดน่ะ โอ้ยเบ็ดโกงเลยครับ โอ้โอ้อยู่พี่น้องอยู่อยู่ ปลาคอครับพี่น้องปลาคอปลาคอ ปลาคอปลาคอ นี่นี่ นี่นี่ นี่ นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนครับ โอ้รถพอดีครับพี่น้องนี่อู้เกือบบ่ได้เนาะ หลังจากแต้มแรกเขา หลุดไปเนาะ นี่นี่ นี่ใส่กำลังงามหมดเลยครับนี่น้องบอลนี่ เอ้า พิสูจน์หลักฐานหมดนี่ งานเสาร์นี้เนาะพี่น้องเนาะ ได้สามตัวครับหลุดตัวหนึ่ง อีกสองตัวอาจจะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อเพราะว่า มันไอ้ มันหกครับ บัดนี้ ปลาสิหลุดนะครับผมก็เลยต้องเอาปลาก่อนก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเทื่อเดียวนี่นะครับนี่ ได้สามตัวครับพี่น้อง นะครับ ตามตัวดึง รุดรุดเนาะอยู่หมอง น้องทั้งผุ่นเนาะหนองจานทั้งผุ่นโอ้ยใส่เดียวกันนี่นะครับเป็นตาเสียดายครับ มันกินบ่เลิกเนาะ นี่ครับสามตัวพอดีเอ้า ได้อาหารเช้าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ อ่าสิได้ ขึ้นเมื่อกันครับบัดนี้พี่น้อง ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบลงไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ถ้ามี เฮ็ดคลิปหน้าเดี๋ยวสิ เอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ ในการหาอยู่หากินครับพี่น้องครับตามวิถีอีสาน บ้านเฮานะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด ติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ ให้ทางช่องหนองจานให้สตูดิโอนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผมสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
ไอ้มึงสิหนาว